พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว
สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ Football Life ที เอช ทั้งทางแฟนเพจ Facebook และทางช่อง YouTube กับ พ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ ทัศนะบันบันด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ สัปดาห์หน้านะครับ วันที่ สิบสอง กันยายน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะระเบิดแข้งขึ้นแล้วนะครับ การคาดการณ์การประเมินสถานการณ์ การมองถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่าสโมสรไหน ที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้มากกว่ากันนะครับ หลายกระแส หลายฝ่าย หลายคนมันก็หลายความคิดนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย ในช่วงที่ผ่านมา มีทั้งการออกอัตราต่อรองนะครับ ว่าทีมเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามเป็นใครนะครับ แล้วก็ยังมีทางด้านของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ที่ทำนายผลการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลแล้วก็วิเคราะห์ว่าทีมไหนเนี่ยจะเป็นแชมป์ด้วย ล่าสุดนะครับ บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมาย ของประเทศอังกฤษเขานะครับ ได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้ มีเซียนพนันฟุตบอล ในเว็บไซต์ของ บริษัทนี้เนี่ยนะครับ เข้าไปแทง ทีมที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ย อันดับที่หนึ่งเป็น สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ ทีมนี้เนี่ยล่าสุดผมยกให้เป็นเต็งหนึ่งคู่กับแมนซิตี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าการเสริมทัพแต่ละตัวแต่ละดอกเนี่ยมันช่างแบบโอ้โหสะทกสะท้านปฐพีเหลือเกินนะครับ เรียกว่าในยุโรปนะครับ ทั่วทวีปยุโรปหรือทั่วทั้งโลกนี้นะครับ การ เล่นในตลาดซื้อขายนักเตะของเชลซีเนี่ยไม่มีทีมไหนเกินจริงๆนะครับ ล่าสุดนี้ก็ไปได้ ไคแฮเวิร์ดดาวรุ่งพุ่งแรงของเลเวอร์คูเซ่นมาอีก เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ โอ้โห แดนกลางที่แน่นอยู่แล้วก็จะยิ่งแน่นขึ้นไปอีก แถมยังได้พวกบรรดากองหลัง ตอนนี้ถ้าจะว่ากันตามเป้าหมายที่เชลซีมีข่าวลือออกมาเนี่ยก็ขาดเพียงแค่ผู้รักษาประตูนะครับ แต่สุดท้ายแล้วจะซื้อไม่ซื้อผมว่าตอนนี้ก็โอ้โหเชลซีน่ากลัวนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่แฟนบอลจะแห่ไปแทงว่า เชลซีมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้สูงสุด นะครับ น่าจะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ รองลงมา อาร์เซนอลครับอืมนี่คือทีมที่ถูกคาดการณ์ว่าจะขึ้นมาท้าทาย แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เสริมทัพน่ากลัวเท่าเชลซี แต่ด้วยมันสมองของอาร์เตต้าที่เป็นลูกหม้อของ เอ่อ เป๊ปมาก่อน แล้วที่สำคัญฤดูกาลที่แล้วมาคุมทีมหลังจากขึ้นศักราชใหม่มาก็ พาอาร์เซนอล ล้มทั้ง แมนยูล้มทั้งแมนซิตี้ล้มทั้งเชลซีนัดชิงนะครับเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับแล้วก็เพิ่งสดๆร้อนๆสัปดาห์ก่อนก็เพิ่งจะล้มลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในช่วงดวลจุดโทษกับ นัดชิงชนะเลิศคอมมูนิตี้ชิลด์ไปเพราะฉะนั้นแฟนบอลหลายคนก็คาดหวังว่าจะทำเงินจากการแทงอาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้นะครับอันดับสาม เป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนะนี่ก็มาทุกปีอยู่แล้วนะครับด้วยชื่อชั้นชื่อเสียงเรียงนามด้วยขุมกำลังตอนนี้ก็มีการเสริมทัพได้ทางด้านของ ฟันเดอร์เบกมาด้วยก็ทำให้แดนกลางของแมนยูน่าจะแน่นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันดับสี่ครับโอ้โหไล่มาจนถึงอันดับสี่แล้วสามอันดับแรกไม่มีลิเวอร์พูลไม่มีแมนซิตี้อันดับสี่ครับเป็นทีม โอ้โหทีมไหนดี ขออนุญาตซีดก่อนลีดส์ยูไนเต็ดครับอันดับสี่คือลีดส์ยูไนเต็ดครับที่มีแฟนบอลไปแทงว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่สูงสุด มากกว่าลิเวอร์พูลมากกว่าแมนซิตี้อีกนะครับลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้บิเอลซ่า อดีตผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาน่าจะสัญชาติอาร์เจนด้วยนะครับคุมทัพอยู่ก็เรียกว่าโอ้โหผลงานนี้เอกอุมากนะครับแล้วนัดเปิดสนามนี่ก็จะเจอกับลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับเรียกว่าแชมป์ชนแชมป์นะครับแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพชนกับแชมป์พรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ โอ้โหแล้วแฟนบอลยังมั่นใจลีดส์ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าลิเวอร์พูลอีกโอ้โห โอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรเงินเขา อันดับห้าครับ อันดับห้าครับอู้ตบหน้าอกหนึ่งทีลิเวอร์พูลครับนะครับอันดับห้าลิเวอร์พูลครับที่มีแฟนบอลมั่นใจว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็อันดับหกครับเป็นแมนซิตี้ครับโอ้โห ก็ไม่รู้นะครับนี่เป็นบริษัท แรดโบรกนะครับแรดโบรกแรดโบรกเขาออกมา เอ่อ เปิดเผยข้อมูลณตอนนี้ณตอนนี้นะครับว่าจำนวนคนที่ไปแห่แทงทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เนี่ยมีใครบ้างนะครับก็หนึ่งเชลซีสองแมนสองอาร์เซนอลสามแมนยูสี่ลีดส์ยูไนเต็ดห้าลิเวอร์พูลหกแมนซิตี้นะครับส่วนเต็งแชมป์ของบริษัทนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงคือเต็งหนึ่งเป็นแมนซิตี้เต็งสองลิเวอร์พูลเต็งสามเชลซีและเต็งสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอืมก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคขำๆนะไม่มีอะไรมากนี่มันเป็นเพียงแค่การเปิดเผยข้อมูลมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่า นัดเปิดฤดูกาลลิเวอร์พูล หนัก และก็หนัก แต่ว่าเราจะสู้นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ